สวัสดีครับท่านผู้ชมช่อง Team Go Home นะครับ ตอนนี้นะครับทีมก็อยู่กับเจ้าคันนี้ครับ นี่คือ MG3 นะครับ ก็คือเป็นตัวใหม่ล่าสุดนะครับ MG3 Hybrid Plus นะครับ เป็นเกรด X นะครับ ก็คือเป็นตัวท็อปสุดนะ เดี๋ยวเรานะครับจะพามาดูรอบคันครับว่าเจ้า MG3 เนี่ยปรับเปลี่ยนอะไรบ้างนะ ก็เห็นที่เห็นนี่ก็ปรับเยอะเหมือนกันนะ แล้วก็ตัวนี้เป็นโฉม global ด้วยครับ ก็คือขายทุกประเทศเลยครับที่ MG เขาทำตลาด เดี๋ยวเราจะมาดูภายในด้วยว่าเป็นยังไง รวมถึงการขับขี่นะครับ ซึ่งการขับขี่เนี่ยมันเป็นระบบใหม่เนาะระบบ Hybrid Plus ของเขาเนี่ย เดี๋ยวเรามาลองดูครับว่าการขับขี่เป็นยังไงนะ เดี๋ยวเราไปดูรอบคันกันก่อนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูส่วนของด้านหน้า แต่ว่าเอาจริงๆนะโหรอบนี้ก็ดูเปลี่ยนเยอะกว่าเดิมมากนะ เมื่อเทียบกับ MG3 เดิม ไฟหน้าเนี่ยก็จะเป็นแบบ LED นะ แล้วก็มีไฟสูงต่ำอัตโนมัติให้นะครับ แต่ว่าไฟเลี้ยวเนี่ย ไฟเลี้ยวยังคงเป็นหลอดไส้เหมือนเดิมนะ กระจังหน้าทำมา คือทำมาดูหล่อขึ้นนะ ดูเหมือนแบบพวกรถไฟฟ้าแบบของ MG อ่ะ ในเรื่องของทรงนะมันใกล้เคียงกันนะครับโลโก้ MG นะครับ กล้องหน้านี้นะครับ ก็หมายความว่าตัวนี้ครับเป็นกล้องรอบคันนะครับ แต่ว่าได้เฉพาะตัว X นะครับ ตัวสีรถเนี่ยเป็นสีออกฟ้าออกน้ำเงินนะ ส่วนของล้อเนี่ยล้อจะเป็นขนาด 16 นิ้วนะครับ แต่ว่าส่วนของขนาดยางเนี่ยจะอยู่ที่ 195/55 R16 นะครับ ส่วนของยางนี่ก็เป็นยางแรงแคสเตอร์นะครับ กระจกมองข้างก็เป็นพับออโต้นะเรากดปลดล็อก นี่กางให้อัตโนมัตินะครับ อันนี้เฉพาะตัว X นะครับแล้วก็มีส่วนของกล้องรอบคันนะครับ แล้วก็ส่วนของมือจับเนี่ยจะมี keyless ให้ 2ตำแหน่งนะครับ ก็คือมีคู่หน้านะครับส่วนของด้านหลังไม่มีอยู่แล้วนะครับ ส่วนของถังน้ำมันเนี่ยเติมได้สูงสุด 36 ลิตรนะครับ รองรับ E20 ขนาดล้อหลังเนี่ยก็เท่ากันนะครับ 195/55 R16 แล้วก็เบรกหลังเนี่ยเป็นดิสเบรกนะครับ ด้านหลังก็จะมีที่ปัดน้ำฝนให้นะครับ ไฟท้ายเนี่ยก็เป็นแบบ LED นะครับ ทรงสวยเลยแต่ว่าส่วนของไฟเลี้ยวเนี่ยจะไม่ใช่ LED นะ เซ็นเซอร์หลังมีให้ 3 จุดนะครับ เซ็นเซอร์หลังแล้วก็ส่วนของท่อก็อยู่ด้านขวาเนี่ยเราลองล็อกรถซิ แล้วเราเปิด นี่มี keyless นะครับที่เป็นประมาณนี้นะครับ ครับก็จะมีส่วนของแบตนะครับ แบตก็อยู่ด้านหลังนะครับแล้วก็มีที่ปะยางฉุกเฉินนะครับ ไฟนี้ก็มีนะครับเป็นไฟแสงสีขาวนะครับ แล้วก็มีตัวปิดบังหลังคาให้นะครับ เราสามารถปิดได้เลยนะนี่ เนี่ยฝาท้ายก็ไม่ได้หนักอะไรขนาดนั้นนะกำลังพอดีพอดีเลยแล้วก็ส่วนของโลโก้ครับก็จะมีโลโก้ MG3 Hybrid Plus โลโก้ของ Dynamic นะครับ แล้วก็โลโก้ MG นะครับมาครับ เดี๋ยวเรามาดูข้างในกันต่อเปิดประตูมาครับที่นั่งก็เป็นประมาณนี้นะ ตอนแรกก็นึกว่าแบบเอ้ยมันจะแคบปะเนี่ยเอ้ยมันก็ดูกว้างอยู่นะไอที่บอกว่าดูแค่ในความคิดนะที่ผมนั่งนะนี่ ติดแค่ตรงนี้เองนะเข่าก็เหลือตอนแรกคิดว่ามันเล็กกว่านี้แน่เลย เฮ้ยเกินคาดอยู่เหมือนกันพนักพิงเนี่ย ปรับ สูงต่ำได้นะ ส่วนสูงผมเนี่ยมันประมาณ 160 นะครับ ก็กำปั้นเดียวนะครับ ก็ยังแต่ว่าคิดว่าเขาคนที่สูงกว่านี้ก็ติดนิดนึงนะ ส่วนของ ด้านข้างเนี่ยเป็นพลาสติกหมดนะมีหนังสังเคราะห์แค่จุดเดียวนะครับแล้วก็ส่วนของตัวเบาะหนังสังเคราะห์แต่กับผ้านะครับเป็นสี two-tone นะครับแล้วก็ช่องเก็บของมีให้นะครับมีให้ นะครับแอร์หลังก็มีให้นะครับแล้วก็มีช่อง USB A 1 จุดนะครับแล้วก็มีช่องที่วางของซึ่ง ผมน่าจะลงเข้าไปถ่าย ไม่ได้นะเดี๋ยวลองเปิดประตู เห็นไหม นี่เห็นอยู่นี่ สามารถวางแบบเอาถ้าเราเสียบชาร์จอยู่ใช่ไหมแล้วก็เอาโทรศัพท์วางเนี่ยวางตรงนี้ได้เลยเป็นช่องนะครับถ้าเราเอานี้ขึ้นนิดนึงอะ คือส่วนของบริเวณตัวนั่งอ่ะนั่งโอเค แต่ว่าส่วนของพนักพิงอ่ะ ตรงเนี้ยมันแปลกๆนิดนึงนะครับตรงพนักพิงเนี่ยไม่ค่อยโอเท่าไหร่นะครับสำหรับผมนะสำหรับมุมมองผมนะอันนี้ก็แล้วแต่คนนะแล้วก็จะมีในส่วนของตัวจับนะครับมีมาให้นะครับ นี่ครับมีให้นะครับแล้วก็ส่วนของกระจกเนี่ยลงออโต้นะแต่ว่าตอนขึ้นอ่ะขึ้นเฉพาะคนขับอย่างเดียวนะเดี๋ยวเราไปดูด้านหน้าดีกว่าเพราะว่าไฮไลท์ของคันนี้นะครับอยู่ด้านหน้านะครับภายในนะครับ ของ MG3 Hybrid Plus นะครับตัวเกรด X เป็นประมาณนี้นะครับ เบาะนะครับเป็นปรับมือนะครับก็เป็นหุ้มหนังสังเคราะห์ตัดกับผ้านะครับแล้วส่วนของตรงนี้ครับก็จะเป็นหนังสังเคราะห์นะครับแล้วตรงนี้ก็เป็นพลาสติกนะครับพลาสติกกระจกนะครับเนี่ยลงกดลงนี่ลงสองจังหวะนะ ขึ้น2จังหวะเหมือนกันแต่ว่าถ้าเราลงอันเนี้ยลง2จังหวะเหมือนกันแต่ว่าขึ้นอ่ะเราต้องกดขึ้นเองนะครับมีตัวล็อกกระจกให้นะครับเราก็ต้องมาดูอีกใช่ไหม <laughs> ว่าลืมนะครับ อ้าว อ๋ออยู่ตรงนี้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 นึกว่าไม่มีนะครับมีนะแต่ว่าซ่อนเนียนอยู่เรามาดูในรถกันต่อนะครับขออนุญาตปรับเป็นเลนส์วายนะนี่ ขึ้นมานะครับ นี่นะครับคือภายในของ MG3 Hybrid Plus นะครับเป็นลักษณะนี้เลยนะครับนี่ นะครับขออนุญาตสตาร์ทรถนะร้อน นี่ลูกเล่นเป็นประมาณนี้นะหน้าจอมาตรวัดเนี่ยขนาดจะอยู่ที่7นิ้วลูกเล่นอะไรเงี้ยใกล้เคียงกับ MG4 นะครับแต่ส่วนของจอกลางนะครับขนาด 10.25 นิ้วก็รองรับ Apple CarPlay Android Auto ไม่ชัวร์ว่ารองรับ Wireless ไหม Apple CarPlay อะครับรองรับเป็น Wireless ด้วยนะครับลูกเล่นก็จะไม่ได้เยอะอะไรนะลูกเล่นไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับสามารถใช้ Apple CarPlay อะไรเงี้ยดูแผนที่ก็ดูแค่นี้ก็จบแล้วนะแล้วก็ถ้าจะดูพวก ตั้งค่าก็สามารถดูตรงนี้ได้ว่าต้องการแบบตัว Regen นะครับอันนี้เหมือนพวก MG4 เลยก็จะมี3ระดับนะครับมีต่ำมีปานกลางมีสูงนะครับระบบไฟรถนะครับ ก็สามารถดูได้นะครับตั้งค่าอะไรได้หมดเลยนะ แต่ล็อกประตูกระจกมองข้างพวงมาลัยนะครับไอ้พวงมาลัยนี้นะครับก็เป็นการตั้งค่าในเรื่องของปุ่มลัด SCS นะครับก็ถ้าพูดแบบเข้าใจง่ายๆครับมันคือ traction control นี่แหละ LDW ครับก็คือเตือนออกนอกเลนนะครับ แต่นี้ผมปิดไว้นะครับ แต่ว่าถ้าไปต่างจังหวัดอะไรเงี้ยผมแนะนำว่าเปิดนะ เปิดดีกว่านะครับ อาจจะเปิดแค่ lane departure นี้ก็ได้นะครับ เนี่ยเราเปิดแค่นี้ก็ได้นะครับหรือ ELK นะครับก็ถ้ามีรถมาแล้วเราออกนอกเลนเนี่ยมันก็จะกระชากแบบกระชากแรงเลย แต่ว่าเราดับรถแล้วสตาร์ทใหม่มันจำค่านะ นี่คือเตือนการชนด้านหน้านะครับ ระบบอัจฉริยะ ก็เป็นแบบพวก adaptive cruise control นะครับแต่ว่านี่จะอัจฉริยะตรงที่แบบก็จะควบคุมพวงมาลัยให้ด้วยนะครับ ถ้ามีรูปพวงมาลัยก็คือ ICA แต่ว่าถ้าไม่มีก็เป็น ACC นะครับตั้งค่านะครับ ก็สามารถตั้งค่าทั่วไปเลยนะครับมีทั่วไปภาษานะครับ มี 2 ภาษาบลูทูธเสียง พื้นที่จัดเก็บข้อมูล คู่มือผู้ใช้งานนะครับ ระบบนะครับ แต่ว่าถ้าเหมือนแบบพวกของเยอะๆอะไรเงี้ยนะครับ น่าจะอยู่ในตัว MG S5 MG4 อะไรเงี้ยน่าจะออปชันอะไรเงี้ยจะเยอะกว่า มาดูส่วนของมาตรวัดกันต่อนะครับการใช้งานนะครับ เรากดปุ่มนี้นะครับแล้วก็สามารถดูการไหลของพลังงานนะครับ อันนี้ก็คือวิ่งทั้งหมดนะครับ A trip ของเราครับอันนี้จะออโต้นะครับ ข้อมูลพลังงานนะครับ อันนี้ก็สามารถดูว่าตอนนี้เครื่องยนต์ทำงานอยู่ไหมประมาณ 1,000 รอบนะครับ ก็การสตาร์ทรถทั่วไปนะครับ เป็นการชาร์จเข้าแบตเตอรี่นะครับ แบตเตอรี่ตอนนี้มีอยู่2ขีดนะครับ อันนี้ก็ไม่สามารถดูได้ว่าเป็นกี่เปอร์เซ็นต์หรืออะไรงี้นะครับ ตรงนี้ก็สามารถดูพวกเช็คระยะครั้งต่อไปอันนี้คือลมยางนะครับ ที่ผมใช้เมื่อวานอ่ะอากาศเย็นอะไรเงี้ยมันก็จะแจ้งเตือนนะ มันถึงจะไม่มีอุณหภูมิบอก แต่มันก็จะเตือนนะว่าถ้าสมมติถ้ามันเกิดอุณหภูมิแบบต่ำเกินไปหรือสูงเกินไปอะไรเงี้ยครับรถจะมีบอก แล้วก็ส่วนของกล้องรอบคันนะครับ เราสามารถกด ปุ่มนี้นะครับ แล้วก็ดู 360 นะครับ นี่กล้องรอบคันเป็นประมาณนี้เลยนะครับ คือพอดูได้นะ คือแบบไม่แย่มันพอดูได้นะครับ แล้วก็เซ็นเซอร์นะครับ ก็มีเซ็นเซอร์หลัง MG ก็เรารู้กันอยู่แล้วนะว่าในเรื่องของกล้องนะครับ มีแต่แบบกล้องรอบคันนะครับ จะมีแบบแค่ตัวแบบตัวเริ่มต้นจริงๆนะที่มีแค่กล้องถอยนะ ส่วนใหญ่ก็ให้แบบกล้องรอบคันกล้องรอบคันทุกรุ่นเลย MG5 ก็ให้กระจกมองหลังครับ มีปรับสูงให้นะครับ ไฟนะครับนี่เป็นไฟสี ออกเหลืองๆนะเราเปิดประตู นี่เป็นแบบนี้นะครับ ที่บังแดดนะครับ ก็เปิดฟ้าครับ เป็นไฟ LED นะนี่ไฟสีขาว ไม่ได้มีแค่คนขับไง คนนั่งก็มี ที่จับนี่ก็มีมาให้นะครับมีให้3ตำแหน่งนะ คนขับไม่มีครับ ถ้าคนขับตรงนี้แล้วใครจะจับพวงมาลัยเนาะ พวงมาลัยก็เป็นตัวเดียวกับ MG4 เลยนะ การใช้งานอะไรเงี้ยเหมือนกันเลย การไฟนะครับก็อยู่ตรงนี้ครับไฟนะครับก็เป็นไฟออโต้นะครับแล้วก็มีเปิดปิดไฟสูงออโต้ แล้วก็มีตัดหมอกหลังที่ปัดน้ำฝนเป็นออโต้เช่นกันนะ คือออปชั่นรอบนี้ <laughs> คือ MG ทำมาโหดอยู่นะ ทำมาโหดอยู่ แต่ก็ต้องเข้าใจว่าราคาเนี่ย 619,900 อ่ะจำราคาได้แล้วให้มาดีอ่ะพอมันเป็นแบบนี้แบบ โอ้โห ให้มาจัดเต็มจริงนะครับ ตัวล็อกปลดล็อกนะครับนี่ อันนี้ก็คือตัวปรับกระจกนะครับ แล้วก็มีส่วนปรับไฟสูงต่ำตรงนี้ก็ยังมีแบบปุ่มลัดปุ่มแบบให้กดอยู่นะ คือแบบมีลดเสียงเพิ่มเสียงปุ่ม home เปิดปิดแอร์นะครับ เข้าเมนูแอร์นะครับมีไฟฟ้าหน้าไฟฟ้าหลังไฟฉุกเฉินอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็มีช่อง USB นะครับ มี USB A นะครับ เพื่อเสียบแบบพวก Apple CarPlay Android Auto นะครับไม่รู้จะเห็นไหม แล้วก็มีช่อง Power Outlet นะครับ มี USB-C เพื่อชาร์จนะครับมี Wireless Charge นะมีเฉพาะตัวท็อปนะครับคือตัว X นี่มีให้นะครับ แล้วก็มีช่องวางแก้ว 2 ตำแหน่งนะครับ ส่วนของการปรับเกียร์อะไรเงี้ยครับ นี่เป็นแบบนี้นะครับ ก็คือเข้า R นี่เข้า N นะครับ เข้า D นะครับ เข้าเกียร์ P กดตรงนี้จบ ตัวเริ่มต้นก็ได้แบบนี้นะ ไม่ใช่แบบเฉพาะตัวท็อปนะ ตัวเริ่มต้นก็ได้แบบนี้มันทำมาโอเคอะทำมาโอเคจริงๆ เบรกมือนะครับ เป็นเบรกมือไฟฟ้า มีออโต้โฮนะครับ มีให้แล้วก็มีโหมดการขับขี่นะครับ ก็อันนี้เป็น normal ใช่ไหม Sport Eco Normal นะครับ ครบ ส่วนของวัสดุตรงนี้นะครับ เป็นพลาสติกนะครับ อันนี้ก็เป็นสีขาวนะตัวนี้เป็นวัสดุ soft นะ เป็นหนังสังเคราะห์นะครับ นี่มีให้ยันตรงนี้เลยนะครับนี่ มีให้สุดสุดนี่ แล้วก็มีตรงนี้นิดหน่อยนะครับนี่ตรงนี้ นิดหน่อย ตรงนี้ก็เป็นที่เก็บของนะครับ แต่ก็ไม่ได้เป็น soft นะ เราเข้าใจนะครับ เข้าใจนะครับลำโพงตัวนี้ครับ เป็นลำโพง6ตำแหน่งโอเคนะ ไม่ใช่แบบดี perfect และก็ไม่ได้แย่ด้วย อันนี้คือดีนะครับลำโพงดีนะครับ6ตำแหน่งทำมาดีนะครับ พูดถึงเรื่องของเบาะนั่งกันดีกว่านะครับ ว่านั่งแล้วเป็นยังไงนะครับ ในส่วนของเบาะนะครับ เบาะก็เบาะโอเคเลยนะครับ ก็เป็นเบาะแบบมือธรรมดา 6ตำแหน่งนะครับใช้งานทั่วไปจริงๆไม่ซีเรียสอะไรหรอกนะครับนี่พูดจริง ๆจากใจนะครับ ต่อให้เราไม่ได้มารีวิวรถเราก็ชอบแบบนี้นะครับ มันง่ายอ่ะ มันแบบปรับอะไรเงี้ย เนี่ยปรับง่าย ชอบ อันนี้ชอบ อันนี้ชอบจริงๆนะครับเบาะอะไรเงี้ยกระชับเนี่ยก็กระชับดีนะ พอมันเป็นแบบ two-tone อย่างเงี้ยเสียวอย่างเดียวครับ คือมันเป็นสีขาวใช่ไหม เสียวมันเปื้อนมากเลยครับแบบเราแบบเหมือนแบบไปทำงานแล้วเข้ามาในรถอะไรเงี้ยเสียวเปื้อนมาก <laughs> นะครับ เสียวเปื้อนจริงอันนี้นะครับ แล้วก็นึกออกแล้วนะครับ แล้วก็มีช่องเก็บของนะครับนี่กดตรงนี้นี่ช่องก็ไม่ได้ใหญ่อะไรมากนะนี่ สามารถเก็บของเล็กๆน้อยๆอะไรอย่างนี้ได้นะครับ นี่ก็เป็นวางโทรศัพท์ได้ ในเรื่องของการปรับพวงมาลัยนะครับ เนี่ย การปรับนะครับนี่ ไม่สามารถดึงได้นะ ปรับได้แต่ขึ้นสูงต่ำนะครับ ถ้า สมมุติถ้ามันแพงมากกว่านี้ผมก็มองว่ามันไม่คุ้ม ถ้ามันสมมติสัก700,000ก็โดนเจ้าตลาดอย่าง Honda City กินนะครับ แต่ว่าพอราคา 619,000 นะครับ น่ากลัวเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> ว่าไปนะ น่ากลัวเหมือนกันนะ ราคา 619,000 เนี่ยมันก็คือราคาตั้งแต่แรกแล้วนะตอนเปิดตัวรถนะครับงานเปิดตัวนั้นผมเข้าไปอยู่นะครับ ก็เป็นงานเปิดตัว MG3 นะครับ ก็ราคาก็ 599,000 อันนี้คือราคาโปรโมชั่นพันคันแรกนะตอนนั้นนะครับ ว้าวจริงนะครับ แล้วพอเป็นราคาเดิมแล้วมันก็มันโอเคอยู่นะ เราไปดู ฝากระโปรงกันดีกว่านะครับไปกดดับเครื่อง ฝากระโปรงเปิดตรงนี้นะครับ อันนี้ฝาถังน้ำมันนะครับ หน้าตาของเครื่องยนต์ของ MG3 Hybrid Plus คันนี้นะครับ เครื่องเนี่ยนะครับก็เป็นเครื่องยนต์1,500นะครับ1,500เบนซินพ่วงกับมอเตอร์ไฮบริดนะครับพละกำลังเนี่ยจะอยู่ที่ 194 แรงม้านะครับ กับแรงบิดนะครับจะอยู่ที่ 250 นิวตันเมตรนะครับ พอแบบบอกแบบประมาณนี้ครับ แล้วถอยมาดูขนาดตัวรถดิ พอมาดูกับขนาดรถยนต์กับขนาดของพละกำลังเนี่ย ผมกล้าพูดเลยนะว่ามันจี๊ดนะ อันนี้ก็พูดกันตรงๆนะ มันก็จี๊ดดูใช้ได้เลย แล้วก็เกียร์เนี่ยครับ เกียร์ของเขาเนี่ยจะเป็นเกียร์ EAT นะครับ จะเป็น EAT 3 จังหวะนะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูครับว่า feel มันเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเราไปลองขับกันดีกว่านะครับ
มาครับ ตอนนี้นะครับก็มาอยู่กับเจ้า MG3 Hybrid Plus นะครับ ลองเหยียบดูนะ 3 2 1 เหยียบจาก 60 เมื่อกี้ โอ้โห ประมาณเกือบ100เนี่ยมันจะดึง นะครับรู้สึกว่าเอ้ยมันดึงจริงนะครับ แต่ว่าพอเริ่มหลังประมาณสัก100เนี่ยมันก็เริ่มแบบเริ่มเหี่ยวแล้ว การตอบสนองของเครื่องอะไรนี้ อันนี้คือโหมดสปอร์ตนะ ผมรู้เลยว่ามันเป็นรถที่ทำมาเพื่อแบบขับชิวๆนะ แต่เมื่อต้องการเร่งแซงก็เร่งแซงได้ เนี่ยคือมันมาเรื่อยๆนะ อันนี้แค่โหมด normal เองนะ คือเขาทำมาดีอะรอบนี้อะแต่ว่าการทำงานของระบบไฮบริดของเขาเนี่ย การทำงานแบบโอ้โหเยอะมากอะ คือมันจะมีแบบวิ่งแบบใช้มอเตอร์เดี่ยวๆก็มีนะครับแบบเครื่องยนต์ปั่นเข้ามอเตอร์ แล้วก็ส่งกำลังวิ่งนะครับ อันนี้ก็มีแบบมอเตอร์วิ่งล้วนอะแน่นอนแหละมันเป็นรถไฮบริดมันก็ต้องมีแหละเนาะเครื่องค่าแบตหมดเลยเครื่องก็ส่งกำลังให้นะครับ อยู่ประมาณ100เนี่ย น่าจะทำงานแบบ parallel อยู่นะเนี่ยเขียนว่า HEV นะครับเต็ม เหยียบเต็มก็มาเดี๋ยวเราลองขึ้นสะพานนะ ช่วงล่างนี่ช่วงล่างนุ่ม เฮ้ย โอเคล่ะ แล้วประเด็นคือรถคันนี้ราคาถูกนะประมาณ610,000ได้ไฮบริดได้ความประหยัดโอเคนะ แต่ว่าความประหยัดเนี่ย ถ้าดูผมอาจจะตอบเรื่องนี้ไม่ได้ เพราะว่าผมมันก็ขับ 15-16 โลลิตรเนี่ย แต่ว่าคนอื่นนะที่ลองขับอะครับ ก็สื่อนี่แหละ สื่อด้วยกันนี่แหละเขาก็ลองขับ เขาก็บอกว่าเนี่ยเขาสามารถปั้นเลขประหยัดถึง 30 โลลิตรได้ เขาก็ลองมาครับ ได้ 30 โลลิตรนะครับ หรือว่าพี่ๆสื่อมวลชนท่านอื่น ที่ไปลองขับมาครับเขาก็บอกว่าเอ้ยมันก็ได้เลขประมาณนี้จริงๆนะพี่คนนึงเขาก็บอกว่าเอ้ยเนี่ยสบาย 30 โลลิตรอ่ะถ้าคนอื่นหรืออะไรเงี้ยผมว่าสบายแต่ผมว่าผมทำไม่ได้นะครับ แต่ว่าแค่เลขประมาณ15 16ผมก็โอเคแล้วล่ะพอเข้ากลางคืนไฟหน้าก็ติดให้นะฮะ เดี๋ยวเราจะลองใช้โหมดสปอร์ตดูนะ คือกดที่โหมดได้เลยนะครับ จาก normal เรากดคลิกครั้งหนึ่งจะเป็นสปอร์ตเลยนะครับ แล้วก็เหยียบ มีหลักติดเบาะนะ พอกลับมาแบบขับธรรมดาปุ๊บอ่ะเรากด Eco ก็ได้ ก็ถ้าเราขับเรื่อยๆมันก็ประหยัดนะ แล้วก็ normal นะครับพวงมาลัยเนี่ยก็พอสบายนะ ลองเข้า U-turn นะครับ เนี่ยผมว่าน้ำหนักก็ไม่ได้เบาแบบเบาหวิวเกินไปนะ น้ำหนักกำลังดีนะครับทำมาดีจริงๆอ่ะรอบนี้ อุ้ย ผมก็ตกใจอยู่นะเฮ้ยทำมาดีเลยนะครับ นอกจากรถไฟฟ้า MG MG4 ที่ผมบอกไปว่าอันนั้นมันก็ดีแล้วอ่ะนับว่าเป็นอีกคันละกันที่ดีเลยนะครับ แต่ว่าถ้าใครที่แบบอาจจะมองว่าแบบอุ้ย มันจะ พอไหมคันนี้โอเคเลยนะแต่ว่าถ้าแบบผมก็อาจจะตอบยากนิดนึงเพราะว่าผมก็ยังไม่ได้ลองแต่แบบลองซัดเลยอ่ะเนี่ยคือแบบทำเร็วธรรมดาเนี่ยมันโอเคเลย แต่ว่าไม่รู้ว่าแบบ หลังจากแบบขับหนักกว่านี้นะครับ เท้าหนักอะไรเงี้ยมันจะเป็นยังไงขับธรรมดามันก็โอเคเลยอ่ะกด ก็มานะ ขึ้นสะพานอีกรอบนึง อู้ เฮ้ยนุ่มเลย พอเป็น sport mode แล้วครับ แต่ขออนุญาตดูแบตนิดนึงนะแบตมีเท่าไหร่ แบตน่าจะ เกือบเกือบกลางๆอะลองเหยียบ มันต้องรอสักพักหนึ่งนะถึงจะมีแรงนะครับ แล้วก็ ขึ้นเนินสะพานสบายเลย เป็นประมาณนี้นะในส่วนของการขับขี่ของเจ้า MG3 Hybrid Plus คันนี้นะครับตัดเรื่องของความประหยัดไปแล้วกันนะ ก็พูดตรงๆว่าพละกำลังของ MG3 นะครับ ถ้าคนที่แบบขับชิวๆสบายๆอาจจะมีต้องการแบบเร่งแซงบ้างหรือเร็วบ้างนะครับ คันนี้ถือว่าโอเคเลยนะครับ เดี๋ยวหลังจากนี้ครับเดี๋ยวเราลองในส่วนของระบบความปลอดภัยดีกว่า ระบบความปลอดภัยของคันนี้นะครับ เป็นยังไงเนาะเดี๋ยวผมจะลองใช้ Adaptive Cruise Control ดูแล้วกันนะครับ ผมตั้งที่ 97 นะครับ ประมาณ100ก็ได้ นี่ครับ ระบบก็จะจับคันหน้านะครับ อันนี้ก็คุมพวงมาลัยให้นะ รถก็จะจับคันหน้าครับ แล้วก็ คุมพวงมาลัยให้นะครับ แต่ว่าเวลาไอ้คุมนี่อาจจะแปลกๆเพราะว่าอาจจะเป็นเพราะเลนถนนกว้างหรือเปล่า อันนี้ไม่ชัวร์นะ อันนี้ผมลองปรับลองปล่อยนะ แต่ว่าพร้อมจับนะ อันนี้จะขึ้นว่าโปรดจับพวงมาลัยนะครับ ก็จับไป แล้วก็ลองปล่อยอีกรอบหนึ่งนะฮะ คือมันเหมือนแบบ มันจะ เหมือนมันจะเซเซยังไงก็ไม่รู้นะฮะอาจจะเป็นเพราะเลนถนนใหญ่แหละ นะครับว่าตอน แต่ อันนี้มันบอกให้จับแล้วนะครับ แต่ผมลองปล่อยดู ลองปล่อยอีก มันจะมีเสียงให้จับนะครับ ก็เป็นประมาณนี้นะครับสำหรับระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่นะครับของ MG3 Hybrid Plus นะครับ ระบบที่ให้มาเนี่ยก็ คือเกือบครบเลยนะขาดแค่ไม่สปอร์ตเองของที่ให้มาอะไรเงี้ยถือว่าโอเคแล้วนะ ประมาณนี้ละกันนะครับสำหรับเจ้า MG3 Hybrid Plus คันนี้นะครับ ก็เป็นรุ่น X นะครับ เป็นเกรด X นะครับ ก็คือเป็นตัวท็อปสุดของ MG3 นะครับ ส่วนของราคาเนี่ยจะอยู่ที่ 619,900 บาทนะครับสำหรับเจ้า MG3 Hybrid Plus เกรด X คันนี้นะครับ ใครสนใจนะครับก็สามารถติดต่อโชว์รูมของ MG ได้เลยนะครับแต่ก็สามารถไปติดต่อลองขับอะไรได้นะครับ หรือสอบถามโปรโมชั่นอะไรอย่างนี้นะครับ MG3 เขาก็มีโปรโมชั่นอยู่แล้วล่ะ นะครับ ก็ลองติดต่อโชว์รูมดูแล้วกันนะครับว่าโปรโมชั่นเป็นไงนะฮะ และสุดท้ายนี้นะครับ ขอบคุณทาง MG ประเทศไทยนะครับสำหรับรถยนต์ทดสอบคันนี้นะครับ แล้วก็ขอฝากทุกคนนะครับ ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง Team Go Home ด้วยครับ แล้วถ้า Modify อ่ะ เป็นยังไงนะครับ มันมีรถที่แบบ แต่งนะครับรถที่ของ MG เนี่ยมันจะมีคันหนึงที่แบบแต่งแบบแม่งหล่อนะครับ แล้วก็มีคันหนึ่งนะครับเป็นของ PT d e d i m ไดนะครับMG3 นะครับ อันนั้นก็แต่งหล่อเหมือนกันนะครับ เป็นไง น่าสนใจเนาะจอดก่อนนะกันนะไหนๆก็จอดแล้วดูกล้องหน่อยแล้วกันนะครับ กล้องมันอาจจะหนุ่มๆนิดนึงนะ เนี่ยกล้องมันอาจจะดูหนุ่มๆนิดนึงนะฮะนี่ โอเค จอด ก็เป็นประมาณนี้นะครับ ผมขอตัวก่อนแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ